เราไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดประเด็นหุ้นสื่อของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกลนะครับว่าตอนนี้เรื่องที่มันอยู่ในมือของกกตกกตจะพิจารณาจะตรวจสอบอย่างไรและจะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดคุณสมบัติการเป็นสสของนายพิธาด้วยหรือไม่นะครับเนื่องจากวันนี้มีความคืบหน้านะครับกกตเรียกให้นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐนะครับเดินทางไปให้ถ้อยคำด้วยตนเองภายหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับได้ยื่นหลักฐานเป็นเอกสารไปเป็นที่เรียบร้อยคุณเรืองไกรบอกนะครับว่านายพิธาเนี่ยเคยสมัครรับเลือกตั้งสมัยพรรคอนาคตใหม่ปีหกสองจึงต้องย้อนกลับไปตรวจสอบด้วยคือถ้าถือหุ้นสื่อไอทีวีตั้งแต่ลงสมัครรับเลือกตั้งปีหกสองแล้วได้เป็นสสกกตก็ต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตัดสิทธิ์นายพิธาย้อนหลังถ้าศาลพิจารณาออกมาในลักษณะที่ว่านายพิธาขาดคุณสมบัติตั้งแต่ปีหกสองเงินประจำตำแหน่งต่างๆทั้งของนายพิธาและผู้ช่วยสสก็อาจจะมีปัญหาตามมาด้วยวันนี้จึงมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องร้องขอให้กกตย้อนกลับไปตรวจสอบนู่นเลยนะครับตั้งแต่ปีหกสองเป็นต้นมาด้วยไม่ได้เฉพาะการเลือกตั้งในปัจจุบันเท่านั้นแล้วก็ต้องอ้างอิงแนวคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและกกตที่ผ่านมาด้วยครับ
คุณพิธาก็เป็นหนึ่งในผู้สมัครของพรรคอนาคตใหม่ในขณะนั้นดังนั้นคุณพิธาก็ต้องถูกย้อนไปตรวจสอบว่า ถ้าถือหุ้นสื่อ ไอ ที วี ขณะที่สมัครปี หกสอง แล้วได้เป็นสส กกต.ก็ควรจะต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเช่นเดียวกับคำวินิจฉัยที่ ยี่สิบทับสองห้าหกสาม หรือไม่ถ้าศาลลง ลักษณะเดียวกันความเป็นสสที่โหวตไปไม่เสียนะครับรัฐธรรมนูญรับรองผมเข้าใจดี แต่เงินประจำตำแหน่งเงินเพิ่ม ผู้ช่วยผู้ชำนาญการผู้เชี่ยวชาญอีกแปดคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาตามมาได้ วันนี้ ผมจำเป็นต้องขอให้กกต.ย้อนกลับไปตรวจสอบ คุณพิธาเมื่อปี หกสอง ว่า สิ้นสมาชิกภาพ หรือไม่ นะครับโดยอ้างอิงแนวคำวินิจฉัยคณะกรรมการการเลือกตั้ง
นอกจากนี้นายเรืองไกรตั้งข้อสังเกตนะครับว่าปัจจุบันนายพิธาเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลจะต้องเซ็นรับรองผู้สมัครเลือกตั้งทั้งแบบแบ่งเขต สี่ร้อย เขตและบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย คนแล้วก็ยังให้พรรคก้าวไกลเสนอชื่อตนเองเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซึ่งเข้าข่ายขาดคุณสมบัติทั้งหมดหากนายพิธาผ่านด่านไปได้จนถึงเป็นนายกรัฐมนตรีผมก็ยืนยันที่จะเดินหน้าร้องเรียนต่อเพื่อยุบทั้งคณะรัฐมนตรีนะครับและเมื่อมีการรับรองจากสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็จะใช้วิธีการให้สสนะครับเข้าชื่อหนึ่งในสิบเพื่อยื่นคำร้องต่อศาลคู่ขนานไปด้วยเพื่อให้พิจารณาคุณสมบัติของนายพิธาครับ
เขาบังคับถึงบัญชีนายกด้วย ไม่ใช่ว่าออกแล้วพอมาเลือกเป็นนายกเนี่ยนะครับ ต่อให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง ผมก็ว่าขาดคุณสมบัติ ต่อให้ได้เป็นนายก ผมก็ร้องอาจจะพ้นทั้งครม.ทีเดียว เพราะฉะนั้นขอให้ไปทำความเข้าใจให้ถ่องแท้
ผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามมานะครับว่าการร้องเรียนแบบนี้เนี่ยมีมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดใช่หรือไม่นายเรืองไกรย้ำครับว่าผมไม่ได้รับงานจากใครเพราะตอนที่พรรคเพื่อไทยและอนาคตใหม่ร้องตรวจสอบพรรคพลังประชารัฐกรณีหุ้นสื่อเขาก็เป็นคนบอกข้อมูลผมให้ไปตรวจสอบแล้วต่อมาพรรคพลังประชารัฐร้องตรวจสอบพรรคอนาคตใหม่ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองคนไหนมาถามตนก็ตอบแต่เราไม่ได้ทำเรื่องรับจ้างหรือว่าค่าบริการตนไม่มีประวัติแบบนั้นนะครับเมื่อถามว่ามีคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะประเทศชาติกำลังเดินไปข้างหน้าเหตุใดถึงต้องร้องเรียนแบบนี้นายเรืองไกรก็บอกนะครับว่าประเทศก็เดินหน้าไปแต่ถ้ามีคนเข้าข่ายกระทำความผิดหรือถูกตรวจสอบก็ต้องทำซึ่งที่ผ่านมาตนเคยร้องเรียนทั้งนายสมัครนายอภิสิทธิ์อดีตนายกรัฐมนตรีทั้งสองคนมาแล้วดังนั้นกรณีนายพิธาจะมาบอกให้เขาบริหารไปก่อนคงไม่ได้เพราะตอนสมัยนายอภิสิทธิ์ตนก็ถูกขอมาแล้วตนมีหลักการว่าจะไม่บอกใครก่อนเพราะกลัวถูกคนมาขอหรือว่าล็อบบี้ไม่ให้ยื่นเรื่องแต่จะใช้วิธีการเขียนเรื่องร้องเรียนให้เสร็จแล้วแจ้งสื่อมวลชนส่วนเรื่องนั้นจะผิดหรือถูกนั้นก็ให้เป็นไปตามกระบวนการนี่คือเรืองไกรครับ
ค่ะอีกคนหนึ่งที่ไปให้ค่อยไปเข้าให้ถ้อยคำกับกกตนะคะก็คือคุณนพรุตวรชิตวุฒิกุลอดีตแกนนำกลุ่มพิราบขาวสองศูนย์ศูนย์หกค่ะบอกว่าอยากขอให้กกตเร่งพิจารณาและมีมติก่อนที่จะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งส่วนที่หลายคนแสดงความเห็นอยากให้คุณพิธาได้ทำหน้าที่บริหารประเทศไปก่อนเพื่อให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้นั้นส่วนตัวเห็นว่าคงต้องยึดโยงตามกฎหมายไม่ใช่กฎหมู่นะคะเช่นเดียวกับคุณสนธิยาสวัสดีอดีตที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรก็ถูกเชิญไปเช่นเดียวกันนะคะบอกว่าตนเนี่ยไม่ได้ยื่นปมถือหุ้นสื่อแต่ยื่นขอให้กกตเร่งรัดการพิจารณาการถือหุ้นสื่อก่อนประกาศรับรองผลการเลือกตั้งวันนี้ก็เลยมาให้ถ้อยคำต่อกกตเพื่อให้เกิดผลกระทบความเสียหายขึ้นในวงกว้างเนี่ยคือไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะคะก็เลยบอกว่ากกตเนี่ยเร่งรัดหน่อยได้ไหมมาสอบถามหน่อยว่าสรุปแล้วไทม์ไลน์ในการพิจารณาของกกตประชาชนจะได้รู้ความจริงว่าจะมีนายกได้เมื่อไหร่ถ้าคุณพิธาถือหุ้นจริงแล้วมันจะขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญหรือไม่ก็อยากได้ความชัดเจนจากกกตในเรื่องเหล่านี้ค่ะ
ในวันนี้ผมมาให้การสอบปากคำและจะยืนยันกับคณะกรรมการการเลือกตั้งว่า คุณพิธาถูกร้องโดยคุณเกรียงคุณเรืองไกร และเลขาธิการปปชก็แถลงข่าวเลยว่าคุณพิธาถือหุ้นจริง และถ้าถือหุ้นจริงก็เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายรัฐธรรมนูญที่บัญญัติไว้ว่าคุณพิธาขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ก็มีประเด็นแค่นี้เอง ไม่ได้โกรธเคืองใครเป็นการพิเศษ ทั้งหมดทั้งสิ้นผมไม่ได้เป็นผู้ร้องร่วมแต่ผมเป็นผู้มากระตุ้นและขอไทม์ไลน์ของคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าจะดำเนินการเรื่องนี้ให้แล้วเสร็จในระยะเวลาเท่าไหร่ มันลงถนนได้ทั้งสองฝ่าย ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับกรณีการที่คุณพิธาไม่ถูกเสนอชื่อ ก็สามารถลงถนนได้ และฝ่ายที่เห็นด้วยกับการที่การกระทำของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็จะลงถนนด้วย แต่ที่ผมกราบเรียนนะครับว่าบ้านเมืองนี้อยู่ด้วยกฎหมาย ถ้าทุกฝ่ายยอมรับในบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ
นักข่าวถามนะคะบอกว่ามองยังไงกับคำพูดที่คนบอกว่าตอนนี้หลักนิติรัฐมันบิดเบี้ยวคุณสนธิยาบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านการทำประชามติโดยประชาชนเกือบ สิบเจ็ด ล้านเสียงก็ต้องถามกลับว่ามันบิดเบี้ยวในลักษณะใดแล้วฝ่ายไหนบอกว่าบิดเบี้ยวนะคะแล้วที่สำคัญถ้าเห็นว่ามันบิดเบี้ยวทำไมบรรดาสสต่างๆก่อนหน้านี้ที่อยู่กันมาสี่ปีไม่คิดแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ
การไปถึงหลวงพ่อด้วยนะครับกราบนมัสการไปถึงหลวงพ่อด้วยนะครับท่านพระอาจารย์พยอมกัลยาโน ที่ผมมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ ก็โดนด่าโดนว่า แต่โดยความเป็นจริงแล้วมันขึ้นอยู่กับ เล่มนี้เล่มเดียว รัฐธรรมนูญ มาตรา เก้าสิบแปด ไม่ใช่เรื่องของการกลั่นแกล้งไม่ใช่เป็นเรื่องของความชอบไม่ชอบเกลียดหรือไม่เกลียดแต่เป็นเรื่องของการกระทำที่ไม่เป็นไปตามกระบวนการแห่งบทบัญญัติรัฐธรรมนูญของสมาชิกผู้ที่ลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และได้รับเลือกตั้งในขณะนี้ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งจะต้องส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย เพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องความเกลียดหรือไม่เกลียดถูกหรือไม่ถูกหรือเป็นเรื่องของเมตตาธรรม แต่เป็นเรื่องของความถูกต้องที่เป็นไปตามกระบวนการของบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ
ฝากฝั่งของนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะครับบอกว่ายังคงมั่นใจว่าหากยึดตามบรรทัดฐานของศาลรัฐธรรมนูญศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ผ่านมาก็เชื่อว่าปมถือหุ้นสื่อของนายพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีของพรรคไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ
ตอนนี้ยังนะครับเราก็รออยู่ส่วนเรื่องการเตรียมเนี่ยเราเตรียมไว้นานแล้วจริงๆเตรียมไว้ตั้งแต่ยังไม่มีข่าวเรื่องนี้เพราะก็เก็งข้อสอบไว้แล้วว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะถูกหยิบยกมา มาใช้ในทางการเมือง ก็มั่นใจถ้ากระบวนการในการตัดสินพิจารณาเรื่องนี้เนี่ยเป็นไปตามหลักกฎหมายแล้วก็บรรทัดฐานนะครับทั้งจากศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ศาลฎีกาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร